สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยประเด็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างการบริหารงานของสโมสรของเรากันก่อนเลย ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงในเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เมื่อล่าสุดลิเวอร์พูลได้ประกาศยืนยันการแต่งตั้งลุส ริชาร์ดสัน อดีตหัวหน้าทีมซื้อขายของทางอัลเบอร์ดีน สโมสรชื่อดังจากสกอตติชพรีเมียร์ชิพเข้ามาร่วมทีมแมวมองของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ยังได้มอบหมายภารกิจพิเศษให้กับทางริชาร์ดสันในการเฟ้นหานักเตะมากพรสวรรค์จากภายในสหราชอาณาจักรเข้ามาสู่ทีมอะคาเดมี่ของสโมสรของเราโดยเฉพาะ สำหรับประวัติในการทำงานในอดีตที่ผ่านมาของทางริชาร์ดสันนั้น เขาเคยทำงานกับอัลเบอร์ดีนมานานถึง แปด ปี โดยก่อนหน้านั้นก็เคยเป็นอดีตหัวหน้าทีมแมวมองของบริสตอลซิตี้ในลีกรองของประเทศอังกฤษด้วย อย่างไรก็ตามริชาร์ดสันก็อำลาอัลเบอร์ดีนมาตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หรือเพียง สอง เดือนหลังจากที่เดเล็กแมคอินเนสที่ทำงานร่วมกันกับเขามาตั้งแต่ที่บริสตอลซิตี้ก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีม ผลงานของเขาในอดีตที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมองหานักเตะจากลีกรองเข้ามาร่วมทีม ก่อนจะมีการขายต่อเพื่อสร้างกำไรให้กับสโมสร ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือการเซ็นสัญญาคว้าตัวแซมคลอสโกรสมาจากทางคาสไลน์ด้วยสนนราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ก่อนที่เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มเทพกดไป สี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยสาม นัดให้กับทางอัลเบอร์ดีน จนสโมสรขายเข้าต่อให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้ด้วยค่าตัว สอง ล้านปอนด์เมื่อต้นปีนี้ ทั้งนี้ริชาร์ดสันจะเข้ามาทำงานภายใต้การกำกับดูแลของทางเดฟฟอโรหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากร และแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าทีมแมวมองของลิเวอร์พูล นอกจากนี้หลังจากสหราชอาณาจักรแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปก็ทำให้เกิดผลกระทบกับการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งจากต่างแดน ทำให้การดึงตัวริชาร์ดสันเข้ามา มองหานักเตะภายในประเทศเป็นการลงทุนที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคตในระยะยาวของทีมนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแนวรุกกันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากสโมสรของเราก็คือจาร์ร็อด โบเว่นศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเอง เดวิดมอยส์นายใหญ่หน้า อี ที ไปคว้าตัวเขามาจากทางฮัลซิตี้เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะปลุกปั้นเขาจนกลายมาเป็นหนึ่งในแนวรุกที่น่าจับตามองมากที่สุด เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็ฝากผลงานทำไป แปด ประตูจากการลงสนาม สามสิบแปด นัดในเกมลีกและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เวสต์แฮมคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปกับรายการยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้มันนี้ก็มีประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องให้ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเมื่อทางโบเว่นไม่มีชื่อในเกมที่เวสต์แฮมอุ่นเครื่องเจอกับทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกอย่างทางเบรนท์ฟอร์ด นั่นทำให้บรรดาเดอะค็อปทั้งหลายต่างพากันตั้งข้อสังเกตว่าหรือนี่จะเป็นการส่งสัญญาณว่าเจ้าตัวใกล้จะย้ายทีมแล้วหรือไม่อย่างไรโดยที่มีลิเวอร์พูลของเรานั้นเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเขานั่นเอง ทว่าสำหรับเรื่องดังกล่าวนั้นทางสโมสรเวสต์แฮมเองก็ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีไม่มีชื่อในเกมดังกล่าวเนื่องจากเป็นเพราะว่าเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนเล็กน้อย แม้กระนั้นทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ยืนยันว่าทีมงานซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลได้มองว่าโบเว่นเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างและยังเต็มใจที่จะรับบทบาทเป็นตัวสำรองของทีมได้อีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของทางโคเซ่เอนริเกอดีตแบ็กซ้ายของเรากันบ้างดีกว่า หนึ่งในศูนย์หน้าที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคนี้ก็คือทางเออร์ลิ่ง เบราท์ ฮาลันด์ศูนย์หน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และนั่นก็ทำให้เอนริเก้เชื่อมั่นว่านี่แหละคือนักเตะในแบบฉบับที่ลิเวอร์พูลควรจะดึงมาเสริมทีม หากผมมีเงินนะผมจะทุ่มหมดหน้าตักในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเลยล่ะผมจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเอลิเก้กล่าว มันยังมีข่าวลือออกมาที่พัวพันระหว่างทีมของเรากับคิริยงเอ็มปาเป้อยู่ด้วยแต่จากค่าเหนื่อยที่เขาได้รับกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วผมก็มองว่ามันอาจจะทำให้เกิดความไม่สมดุลในด้านการเงินของลิเวอร์พูลได้ นอกจากนี้เรายังต้องเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และนักเตะคนอื่นๆอีกดังนั้นหากเราไปคว้าตัวเอ็มปาเป้เข้ามาพวกเขาที่เหลือก็จะต้องขอเงินเพิ่มด้วย ผมเชื่อว่าโรแบร์โต ฟูเมโนคือนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงเลยนะแต่ผมขอแสดงความคิดเห็นแบบเปิดอกอย่างจริงใจเลยว่าเขาไม่ได้โชว์ฟอร์มในระดับสูงสุดมาระยะหนึ่งแล้ว จากการที่ทีมของเรามีแอนดรูโรเบอร์สันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดังนั้นเมื่อดูจำนวนจากแอสซิสต์ที่พวกเขาทำได้แล้วคุณก็ลองจินตนาการดูสิว่าหากเรามีการครอสบอลเข้ามาให้กับฮาลันด์เป็นตัวจบสกอร์มันจะเป็นเช่นไรกัน ผมชอบเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เขามีบุคลิกภาพเหล่านั้นที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นนักเตะที่มีความปรารถนาในการจะคว้าชัยชนะให้ได้อยู่ตลอดเวลา เขาเล่นเกม pressing ก็ได้ เขาตัวใหญ่ มีความแข็งแกร่ง แถมยังมีความเร็ว เขามีพร้อมทุกอย่าง หากเราเซ็นสัญญากับฮารันมาได้ ผมจะไม่แคร์อีกเลยว่าเราจะได้ใครเข้ามาเสริมทีมเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูหนึ่งในประเด็นข่าวที่น่าสนใจมากที่สุดในรอบวันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ กับการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกอีกเช่นเดียวกัน หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาก็คือ อาดาม่า ตราเร่ แนวรุกความเร็วสูงของทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ ที่ทางเยอร์เก้นคล็อปเคยเอ่ยปากชื่นชมเขามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อยู่จริง มันมีข่าวที่เชื่อมโยงตัวเขาออกมามากมายเลยนะ เรากำลังพูดถึงนักเตะที่มีความสุดยอดอย่างแท้จริง โรมาโนกล่าว ข่าวที่เชื่อมโยงเขากับลิเวอร์พูลมันก็เป็นเพราะว่าทางเยอร์เก้นคล็อปถือว่าเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยล่ะ เขาคิดว่าตราเร่เป็นนักเตะที่ perfect สำหรับทางลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามจากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมานั้น มันยังไม่มีการเจรจาระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับทางวูฟนะ นั่นเป็นเพราะว่าทางลิเวอร์พูลมีความจำเป็นจะต้องขายนักเตะเก่าออกไปก่อน ถึงจะสามารถซื้อแข้งใหม่เข้ามาเสริมทีมได้ เซอร์ดานชากีลี่จำเป็นจะต้องย้ายออกจากสโมสรไป แล้วเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของทางดีวอกโอริกี สโมสรกำลังดำเนินการเรื่องการขายนักเตะในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก่อนที่พวกเขาจะขยับตัวกันต่อไป พวกเขากำลังทำงานกันในเรื่องเหล่านั้น จากนั้นพวกเขาก็จะเซ็นสัญญากับนักเตะในแนวรุกและมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทีม หากมันมีโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเยอร์เก้นคล็อปมีความชื่นชอบในตัวของตราเร่เป็นอย่างมาก แต่มันยังไม่มีการเจรจากันระหว่างทั้งสองสโมสร มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้หรอกนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวที่มีกระแสข่าวออกมาเมื่อวานนี้ถึงการเสริมทัพของทีมเราในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางกันบ้างดีกว่า เมื่อทางรากาเซตตาเดโรสปอร์ตสื่อชื่อดังแดนมักกะโรนีเป็นตัวตั้งตัวตีนำเสนอข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวมานูเอล โลคาเทลลี่มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางซาซูโอโล เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมา และก็ถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญของทีมชาติอิตาลี ที่ผงาดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการจะย้ายทีมไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ และก่อนหน้านี้เขาก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทางอาร์เซนอลมาแล้วอีกด้วย อย่างไรก็ตามรายงานข่าวดังกล่าวก็มีการอ้างอิงว่าทีมของเยอร์เก้นคล็อปเตรียมดำเนินการยื่นข้อเสนอเข้าทาบทามนักเตะในเร็ววันนี้ เพื่อหวังจะได้ตัวเขามาแทนที่จอร์จินิโอไวนาลดุมที่อำลาสโมสรไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวจะเป็นเพียงการนั่งเทียนเขียนข่าวของบรรดาสื่อจากประเทศอิตาลีเท่านั้น เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมายืนยันด้วยตนเองเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นทางพาเวลเนตเวดรองประธานสโมสรของยูเวนตุสก็ยังได้ออกมาแสดงความมั่นใจอีกด้วยว่าจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ไปเสริมทัพ เรากำลังพูดคุยกับทางซาซูโอโลอยู่ถึงการเซ็นสัญญากับโลคาเทลลี่ เนตเวดกล่าว เรามั่นใจว่าเราได้ยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมที่จะทำให้บรรลุข้อตกลงกันได้ เรามั่นใจว่าดีลนี้จะลุล่วงโดยเร็ว ทั้งนี้เมื่อฟังจากสิ่งที่ทางโรมาโน่และเนตเวดได้พูดเอาไว้แล้ว มันก็แทบจะไม่มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเข้าไปสอดแทรกในการคว้าตัวโลคาเทลลี่อย่างที่มีข่าวออกมาแต่อย่างใด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ